ในแต่ละวันชีวิตของเราต้องเผชิญกับความวุ่นวายความเร่งรีบและความกดดันนับไม่ถ้วนตั้งแต่เช้าที่ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องแข่งขันกับเวลาการงานความรับผิดชอบและปัญหาที่คอยรุมเร้าจนหลายครั้งหัวใจไม่เคยได้พักความคิดไม่เคยได้หยุดแม้ร่างกายจะเหน็ดเหนื่อยแต่จิตใจก็ยังคงหมุนวนไปกับความกังวล พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ คำสอนสั้นๆนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศชี้ทางว่าความสงบสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกแต่อยู่ที่การฝึกฝนจิตใจของเราเอง และสิ่งน่าประหลาดคือการจะเริ่มต้นฝึกใจให้สงบไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนาเป็นชั่วโมงหากเพียงเรามีสติรู้เท่าทันใช้เวลาเพียง1 นาทีก่อนนอนก็สามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตเปลี่ยนความวุ่นวายให้เป็นความสงบเปลี่ยนความกังวลให้เป็นความผ่อนคลาย และเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นพลังใหม่ที่พร้อมรับวันพรุ่งนี้1 นาทีก่อนนอนจึงมิใช่เวลาอันเล็กน้อยที่ไร้ค่าแต่กลับเป็นเหมือนประตูสำคัญที่เปิดสู่การพักผ่อนอันแท้จริงทั้งกายและใจเป็นดั่งการภาวนาที่กระชับแต่ทรงพลังทำให้ใจเราได้กลับมาสู่ความสงบสว่างและเบาสบาย ในคลิปนี้ผมจะพาท่านไปทีละขั้นตอนว่าทำอย่างไรเพียง1 นาทีก่อนนอนจึงทำให้จิตใจสงบลึกเหมือนการนั่งภาวนาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อ 1 1 นาทีที่ไม่ธรรมดา หลายคนอาจคิดว่า1 นาทีมันสั้นเกินไปจะทำอะไรได้จริงหรือเพียงลมหายใจไม่กี่ครั้งเพียงกระพริบตาไม่กี่หนแต่ในทางธรรม1 นาทีนั้นกลับมีค่าเกินกว่าที่ใจเราคาดคิด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าชั่วขณะจิตเดียวก็ดับทุกข์ได้ ความหมายนี้เตือนให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องรอเวลาไม่ต้องรอความพร้อมสมบูรณ์แบบเพียงชั่วขณะใจที่กลับมาตั้งมั่นก็เพียงพอที่จะดับไฟกังวลในอกได้1 นาทีก่อนนอนจึงเป็นเสมือนการหยุดโลกทั้งใบหยุดความคิดฟุ้งซ่านหยุดความเร่งรีบแล้วหันกลับมามองจิตของตนเองเหมือนเอาน้ำที่ขุ่นมาพักไว้ให้ตกตะกอนเมื่อตะกอนค่อยๆจมลงน้ำก็ใสสะอาดฉันใดจิตเมื่อหยุดหมุนวนก็จะกลับมาใสฉันนั้น บางคนใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนไปกับการแก้ปัญหาในหัวแต่กลับลืมว่าหากใจสงบเพียงนาทีเดียวความคิดที่ตามมาจะเปลี่ยนทั้งหมดความสงบนี้ไม่เพียงช่วยให้หลับง่ายขึ้นแต่ยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตเพราะเมื่อใจได้พักอย่างแท้จริงความเหนื่อยก็ไม่อาจกดทับเราได้อีกต่อไป ดังนั้น1 นาทีก่อนนอนจึงไม่ใช่เรื่องเล็กแต่คือ1 นาทีที่เราได้คืนชีวิตให้ตัวเองได้สัมผัสพลังแห่งสติ และได้เริ่มต้นฝึกปฏิบัติภาวนาอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ข้อ 2 ลมหายใจคือสะพานสู่ความสงบ วิธีที่ง่ายที่สุดและตรงที่สุดในการทำให้ใจสงบใน1นาทีคือการรู้จักหายใจอย่างมีสติ เพราะลมหายใจไม่เคยทอดทิ้งเราไม่ว่าเราจะสุขทุกข์ดีใจหรือเสียใจลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลาแต่เราแทบไม่เคยหันกลับมาสนใจมันเลย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว นี่คือการฝึกภาวนาที่เรียบง่ายที่สุดไม่ต้องใช้คำสวดไม่ต้องใช้พิธีการใหญ่โตเพียงแค่รู้ว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกใจก็เริ่มกลับสู่ความสงบ ใน1นาทีก่อนนอนลองวางทุกสิ่งลงบนหมอนแล้วเพียงหายใจเข้าลึกๆอย่างรู้ตัวหายใจออกยาวๆอย่างผ่อนคลายให้ความเหนื่อยความหนักใจ และความฟุ้งซ่านไหลออกไปพร้อมลมหายใจนั้นทุกครั้งที่รู้ลมหายใจอย่างชัดเจนใจก็จะค่อยๆคลายจากพันธนาการของความคิดเหมือนนกที่หลุดจากกรงได้โผบินสู่อิสระ เพียงเท่านี้เราก็ได้สัมผัสความหมายของภาวนาแล้ว เพราะภาวนามิใช่สิ่งที่ต้องอยู่ในป่าในถ้ำหรือในวัดเสมอไปหากแต่สามารถเกิดขึ้นได้ในเตียงของเราเองเพียงมีสติรู้อยู่กับลมหายใจใจก็เหมือนได้ชำระล้างได้พักและได้พลังใหม่ ข้อ 3 การวางความคิดเหมือนวางก้อนหินหนัก สิ่งที่ทำให้คนนอนไม่หลับไม่ใช่ร่างกายที่เหนื่อยแต่คือใจที่ไม่ยอมวางความคิดที่ว่ากวนไม่รู้จบเหมือนเรากำลังแบกก้อนหินหนักไว้บนบ่าแม้จะนอนลงบนที่นอนนุ่มสบายแต่ถ้าใจยังไม่ยอมปล่อยหินนั้นความเหนื่อยก็ไม่หาย พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งใดไม่ควรคิดสิ่งนั้นก็อย่าคิด คำสอนนี้ตรงไปตรงมาแต่ทรงพลังเพราะความคิดทั้งหลายมีทั้งที่จำเป็น และที่เกินจำเป็นปัญหาคือเรามักปล่อยให้ความคิดที่เกินจำเป็นกัดกินหัวใจโดยเฉพาะก่อนนอนที่ควรเป็นเวลาพักผ่อน ลองนึกดูว่าถ้าเราวางหินก้อนนั้นลงแม้เพียงชั่วครู่ความโล่งเบาสบายจะเกิดขึ้นทันทีใจก็เป็นเช่นเดียวกันหากเราหัดวางความคิดลงแม้เพียง1นาทีใจก็จะได้สัมผัสรสแห่งความว่างความเบาความสงบ ใน1นาทีก่อนนอนจงตั้งใจบอกตัวเองว่าวันนี้เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องคิดแก้ปัญหาทั้งโลกในคืนนี้สิ่งใดแก้ได้จะอยู่พรุ่งนี้สิ่งใดแก้ไม่ได้ก็ไม่ควรเก็บไว้ให้หนักใจเมื่อวางได้ใจก็จะหลุดพ้นจากภาระที่สร้างขึ้นเองเหมือนพระที่วางบาตรหลังกลับจากบิณฑบาตฉันเสร็จแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหิ้วบาตรต่อไป ข้อ 4 1 นาทีกับการระลึกถึงความดี ความสงบไม่ได้เกิดจากการปล่อยวางเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกิดจากการเติมสิ่งที่งดงามลงในใจด้วยก่อนนอนเพียง1นาทีหากเราหยุดระลึกถึงความดีที่ตนเองได้ทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ใจก็จะเปลี่ยนจากความกังวลเป็นความอบอุ่น พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญย่อมรักษาผู้ทำบุญ คำสอนนี้หมายความว่าความดีที่เราสั่งสมไว้จะกลับมาคุ้มครองใจเราเองยิ่งในเวลาที่จิตอ่อนล้าการระลึกถึงบุญกุศลที่เคยทำจะเหมือนเป็นแสงสว่างในความมืดให้ใจมีที่พึ่งมีความมั่นคง1 นาทีก่อนนอนลองนึกถึงภาพที่เราเคยช่วยเหลือผู้อื่นเคยพูดคำดีๆให้ใครมีกำลังใจหรือแม้แต่การไม่ทำร้ายใครเลยตลอดวันแค่นี้ก็เป็นความดีที่ยิ่งใหญ่สำหรับใจแล้วการระลึกถึงสิ่งเหล่านี้จะทำให้ใจผ่องใสและหลับไปพร้อมความอิ่มเอิบ นี่จึงเป็นการภาวนาในรูปแบบหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำไว้ในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ และจาคานุสติคือการระลึกถึงสิ่งที่ดีงามเพื่อทำให้ใจสงบและเบิกบานเมื่อใจมีความสุขจากการระลึกถึงความดีแล้วความฝันก็จะไม่ฟุ้งซ่านการตื่นในวันรุ่งขึ้นก็จะเต็มไปด้วยพลังใหม่ ข้อ 5 การให้อภัยคือยารักษาใจ สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนใจไม่สงบก่อนนอนคือการเก็บความคับแค้นความโกรธ หรือความผิดพลาดของตัวเองไว้ในใจหากไม่รู้จักปล่อยก็เหมือนเอาไฟร้อนวางไว้บนนอกร้อนระอุจนไม่อาจพักผ่อนได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าโทสะย่อมเผาผลาญผู้มีโทสะ ความโกรธไม่ได้เผาไหม้ศัตรูหรือคนที่เราชังแต่กลับเผาไหม้ใจเราเองก่อนเหมือนคนที่ถือถ่านไฟไว้ในมือต่อให้จะรอขว้างใส่คนอื่นสุดท้ายก็ไม่มือของเราเอง1 นาทีก่อนนอนจึงควรเป็นเวลาที่เราวางใจลงด้วยการให้อภัยให้อภัยทั้งผู้อื่นและตนเองผู้อื่นอาจทำผิดพลาดตนเองก็เช่นกันไม่มีใครสมบูรณ์แบบการให้อภัยไม่ใช่การยอมจำนนแต่คือการปลดปล่อยหัวใจจากพันธนาการของความเจ็บช้ำ ลองบอกตัวเองเบาๆก่อนนอนว่าวันนี้เราจะไม่พกพาความโกรธไปในความฝันพรุ่งนี้ เราจะตื่นขึ้นด้วยใจที่เบาเหมือนคนไม่ติดคุกในใจการให้อภัยจึงเป็นการมอบอิสรภาพแก่ตัวเองและ1 นาทีนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ใจเบาสบายเหมือนผ่านการภาวนาอันลึกซึ้ง ข้อ 6 ความกตัญญูคือพลังแห่งความสงบ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ใจอิ่มเอิบก่อนนอนคือการระลึกถึงพระคุณของบุพการีครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณทั้งหลายใจที่มีความกตัญญูจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ง่ายเพราะความกตัญญูคือความสว่างที่คอยชูใจขึ้นจากความมืด พระพุทธองค์ตรัสว่าคนอกตัญญูเป็นคนเลวที่สุด และยังตรัสอีกว่าผู้มีความกตัญญูย่อมเจริญ คำสอนนี้แสดงให้เห็นว่าความกตัญญูไม่ใช่เพียงคุณธรรมเล็กน้อยแต่เป็นรากฐานแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เพราะเมื่อใจเต็มไปด้วยการระลึกถึงพระคุณความหยาบกระด้างก็จะละลายไปความสงบจะเข้ามาแทนที่ ใน1 นาทีก่อนนอนหากเราหลับตาแล้วนึกถึงพระคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดูครูที่เคยอบรมสั่งสอนหรือแม้กระทั่งคนที่เคยยื่นน้ำใจให้ในยามลำบากใจก็จะเกิดความอ่อนน้อมและอ่อนโยนขึ้นมาอย่างประหลาดความรู้สึกนี้ไม่เพียงทำให้หลับสบายแต่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราอยากทำความดีต่อไปในวันพรุ่งนี้ เพราะแท้จริงแล้วความกตัญญูไม่ใช่เพียงการตอบแทนด้วยการกระทำแต่เริ่มจากการระลึกด้วยใจอันสงบและซาบซึ้งและการระลึกนี้เองคือการภาวนาที่ทำให้ใจสว่างบริสุทธิ์ ข้อ 7 การปล่อยวางร่างกายเหมือนวางภาระหนัก ก่อนนอนคือเวลาที่ร่างกายต้องการพักแต่ใจของเรามักไม่ยอมปล่อยให้กายได้พักเต็มที่หลายคนหลับทั้งที่ยังเกร็งไหล่ขมวดคิ้วกัดฟันหรือกำหมัดโดยไม่รู้ตัวสิ่งเหล่านี้เกิดจากความเครียดที่สะสมมาทั้งวัน พระพุทธองค์ตรัสว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้อยคำนี้เป็นดั่งค้อนที่ทุบความหลงออกจากใจเพราะแท้จริงแล้วร่างกายนี้ก็เป็นเพียงสังขารที่ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลาเราไม่ได้เป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง 1 นาทีก่อนนอนลองหายใจเข้าออกช้าๆแล้วค่อยๆคลายเกร็งทุกส่วนของร่างกายเหมือนวางสัมภาระที่หนักอึ้งลงจากบ่าบอกตัวเองว่าร่างกายนี้ได้ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วถึงเวลาปล่อยให้มันพักผ่อนอย่าไปกดดันมันด้วยความคาดหวังหรือความห่วงใยเกินจำเป็นเมื่อใจยอมวางกายกายก็จะได้พักจริงๆและใจเองก็จะได้สงบตามไปด้วย ข้อ 8 1 นาทีสุดท้ายก่อนหลับคือ1 นาทีแห่งการฝึกตาย พระพุทธองค์ตรัสว่าความตายเป็นสิ่งแน่นอนความเป็นอยู่ไม่แน่นอน เราต่างรู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ได้ตลอดไป แต่เรามักใช้ชีวิตราวกับจะอยู่ตลอดการนอนหลับในแต่ละคืนแท้จริงแล้วคือการฝึกตายเล็กๆเพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะลืมตาขึ้นมาอีกหรือไม่ หากคืนนี้คือคืนสุดท้ายของชีวิตเราอยากให้ใจเราจมอยู่กับความกังวลความโกรธความเกลียดหรือความอิจฉาใช่หรือไม่หากไม่ต้องการก็จงฝึกที่จะวางทุกสิ่งลงใน1 นาทีก่อนนอนปล่อยให้ใจเข้าสู่ความสงบเหมือนการซ้อมตายอย่างงดงาม การนอนด้วยใจสงบคือการตายอย่างสงบ และหากตื่นขึ้นมาได้อีกครั้งก็เปรียบเสมือนเราได้รับชีวิตใหม่ได้โอกาสใหม่ที่จะทำความดีสร้างบุญกุศลและใช้ชีวิตด้วยปัญญามากขึ้น ดังนั้น1 นาทีก่อนนอนจึงไม่ใช่เพียงการเตรียมกายให้พักแต่คือการเตรียมใจให้พร้อมต่อความจริงสูงสุดของชีวิตคือความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง และความดับสูญการเข้าใจเช่นนี้ จะทำให้ชีวิตทุกวันมีค่าลึกซึ้งยิ่งขึ้น1 นาทีก่อนนอนอาจดูเล็กน้อยแต่แท้จริงแล้วเป็นนาทีที่ทรงพลังเพราะเป็นเวลาที่เราได้หันกลับมารู้จักใจของตัวเองได้วางความคิดเหมือนวางก้อนหินได้กลับมาอยู่กับลมหายใจที่สงบได้ให้อภัยได้ระลึกถึงความดีได้ซาบซึ้งในความกตัญญูได้ปล่อยวางกายและได้เตรียมใจต่อความไม่เที่ยง หากทำเป็นประจำทุกคืนใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนจากความฟุ้งซ่านเป็นความสงบจากความเหนื่อยล้าเป็นความเบาสบาย และจากความหวาดกลัวเป็นความมั่นคง1 นาทีก่อนนอน จึงไม่ต่างอะไรกับการปฏิบัติภาวนาในชีวิตประจำวัน พระพุทธองค์ตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ คำตรัสนี้คือสัจธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนหากเรารู้จักใช้เพียง1 นาทีก่อนนอนฝึกจิตให้สงบเราก็จะได้ชิมรสสุขอันลึกซึ้งไม่ใช่สุขจากสิ่งภายนอกแต่เป็นสุขแท้จริงที่เกิดจากใจอันบริสุทธิ์ คืนนี้และทุกคืนต่อจากนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลงขอให้ลองหยุด1 นาทีทำให้ใจสงบเหมือนภาวนาแล้วคุณจะพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่อยู่ที่ใจเรานี่เอง